จี้เขาเขาพร้อมขนาดนี้แล้ว
เออ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
เขาบอกกันเมื่อกี้เขาบอกว่าเต้นแรงๆนะยอมไม่ได้นะ
ยังไง
อ่า
เขาบอกกันเมื่อกี้
ทุกคนฟังนะครับ
เออ
นี่คือการเต้นที่แรงที่สุดเท่าที่พ่อโจเคยเต้นมาในชีวิต
เออ เออ
หน้าเวทีหมอลำแรงเท่าไหร่ลบภาพนั้นให้หมด
อ่า
ใช่
ลบภาพจำความแรงให้หมด เพราะนี่คือประวัติศาสตร์ จะเป็นการเต้นแรงที่สุด
ผมยังไม่พูดอะไรเลย
อ่ะพ่อ
พร้อมแล้วพี่อเล็ก
อ่ะพร้อมอ่ะพร้อมมา
เริ่มเลย
พร้อมเลยอ่ะทุกคนช่วยกันตบมือตามจังหวะด้วยนะครับมา
จะร้องแบบไหนเนี่ยมันจะเต้นแบบไหน มันไหนกองดนตรีอะไรอยู่ไหนนี่
ใครขึ้นใครขึ้นก็คือให้ให้ให้น้องนุ่นกับร้อง
ร้องมันก็เหมือนละครลิงนี่จะไปเต้นแบบลูกลิงมันก็เหมือนโอ้ยลิงมันขายยาเห็นไหม
อ่ะได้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 
เต้นได้
นี่เปิด
เรา
พ่อ
ดนตรีไม่อะไรเหรอ
เต้นได้เพราะคนดูอยาก
ก็คือให้สองคนร้องด้วยกันใช่ไหมได้ก็ได้พ่อได้ก็ได้
ไอ้ขอสองคนร้องด้วยกันแล้วพ่อโจเต้น
อ่า
หรือจะให้น้องนุ่นสอน
อ่า เขาบอกว่าอยากฟังแล้ว
นุ่นมาถึงนะ นุ่นบอกว่าสอนก็ไม่ต่างจากหนูร้องเองอ่ะอ่ะลองพ่อโจเต้นอ่ะพร้อมแล้วอ่ะปรบมือดังๆเลยครับ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปายน่ารักโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปายน่ารักโก
ไปนะ สิบเก้าเฮ็ดมาโชคือคักแน่นอ
รูดอยู่รูดอยู่
ไป
ซึ่งบ่อยากอายก็รอนำผู้สาวซึ่งบ่อยากอายก็รอนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ ละนา
เออเออลืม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 หมูสิ
ไป ไป
ลืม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 หมูสิสิหมูสิหมูสิหมูสิ
ไป
เออเออ
เอาปรบมือ
อ่า
คือแบบรู้สึกยังไง
ให้หนูช่วย
รู้สึกยังไงบ้างที่เห็นพ่อ เห็นพ่อของเราเต้น
มันยังไม่สุด
อ้าว
ไม่พี่พี่นุ่น
ใช่ไหม
อ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะเปิดเปิดอ่ะเปิดทาง
อยู่เฉยๆ
เข้าห้องน้ำครับพ่อเข้าห้องน้ำก่อนนิดนึง
อ่ะพ่อ
เอามาพ่อพ่อมา
แป๊บหนึ่ง
ผู้ใดอีก
ทุกคนเอาอย่างเงี้ยสุดหรือยังถ้าไม่สุดให้เมนไม่สุดถ้าสุดเมนสุดเดี๋ยวผมจะดูจะดูจะดูเสียงจาก
เออ
เอฟ ซี
จากคอมเมนต์ละกัน
ถ้าสุดจากคอมเมนต์สุดหรือไม่สุดถ้าไม่สุดจะได้เต้นอีกรอบหนึ่ง
ใช่
เอางี้ผมผมเอาตัวช่วยได้ไหม
แต่ถ้าสุดเดี๋ยวไม่ต้องรอ ได้
หมอนอิงมา
อ่าอาบอลอิงมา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 
โอ๊ย
อ่า
พี่อเล็กเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในเสื้อ
นี่
เฮ้ย
ก็นี่ไง
เห็นไหม
และนี่คืออีกหนึ่งท่านที่เราจะเปิด
สวัสดีค่ะ
นี
เผยตัวละครตัวสุดท้าย
่
สวัสดีค่ะ ตัวละครลับ
และนี่ครับตัวละครลับตัวสุดท้าย
หนูอยากรู้ว่า
แล้วแป๊บนึง
ใครเป็นคนไปทำเสื้อ
และแป๊บนึงตัวละครลับตัวสุดท้ายที่มาพร้อมกับพวงมาลัย นี่กำลังแบบเนี่ยนะตัวละครลับตัวสุดท้ายเปิดตัวแล้วอ่ะตัวละครลับตัวสุดท้ายพ่อจะให้หมอนอิงทำอะไรบ้าง
ทำอะไรคะ
เป็นตัวช่วยพ่อไงลูก
เออเต้นกับพ่อ
ได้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 โอ
ใช่
ได้บอ
เคเดี๋ยวหนูร้องให้พี่นุ่นอยู่เฉยๆ
อ่ะมามาพออ่ะพี่นุ่นอยู่เฉยๆสวย
อ่ะ
โอเค
ๆอ่ะพ่อพ่อตรงนี้ด้วย
เรา เราทำอะไรนะโอเค
ทั้งให้เลือกระหว่างเต้นกับร้องหรือร้องกับเต้น
หรือทั้งร้องทั้งเต้น
มันต่างกันเนาะระหว่าง
หรือทั้งร้องทั้งเต้น
ต่างกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
หรือทั้งร้องทั้งเต้นอ่ะไม่เหมือนกันเลือก choice หนึ่ง
ไม่เหมือนกันสักอันเลย
เอาอะไรดี
มันต้องเป็นถูกทุกข้อใช่ไหมคะ
อ่ะหนู
ใช่
อ่า
ตัดสินใจคืน
เต้น
เออ
นี่ พ่อก็จะยืนดู
ไม่ได้หนูหนูเป็นคน
ไม่พ่อต้องเต้นด้วยสิ
พ่อต้องเต้นด้วย
ขี้อายนะหนู
เอามาเป็นตัวช่วยไม่ได้เหรอ
พ่อบอกว่าเป็นตัวช่วยเพราะฉะนั้นพ่อก็ต้องเป็นตัวนำไง
ไม่ได้ไม่ได้พ่อต้องเต้นด้วยพ่อ พ่อพ่อต้องเป็นตัวนำเอาไปด้วยอ่ะทุกคนพร้อมนะครับอ่ะเดี๋ยวขอขอแหวกแหวกแหวกให้ทั้งคู่โอ้อ่ะมามามาเตรียมตัวแรงๆเด้อ
ไม่พี่หมอนพี่ยาเออ
แรงๆเด้อ แรงๆเด้ออ่ะอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็
พ่อจะเต้นตามหมอนอิงก็แล้วกัน
ได้เพราะหมอนอิงผมเชื่อมันเอ้ยแบตแบตจะหมดแบตจะหมดแบตจะหมดเร็ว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 เดี๋ยวว่าได้ดูกัน
หนึ่ง โจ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  กล้องนี้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้
อะไร
ทางนี้ อ่ะได้ได้ได้อยู่
ได้ละได้ละได้ได้
อ่ะพร้อมแล้วลืมรูดซิปเวอร์ชั่นหมอนอิงและพ่อโจพร้อมแล้วมา
ก็แค่เล่นจบเพลงไปนะ
หนึ่งสองสามแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกที่เจ้าเฮ็ดมาโชว์คือคักแท้น้ออาย
ไป ไป
อยากอายตอนนอนผู้สาว
ไป
สั่งบ่อยากอายตอนนอนยังผู้สาว
ไป ไป
กางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้น้อ
โอ้
โอ้
โหโอ้โห
ลา
อ่ะใครอยากเห็นซิเต้นด้วยยืนเลย
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ไซโนอาย
ไหนเนาะ
อย่าง
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ไซโนอายรุ่นเซแบกสบายลูกหน้าตั้งหน้าหอ
อ่ะเราน้องนุ่นจะนั่งทำไมอ่ะยืนเลยดีกว่ามาเออ
โอซีเย็นโนเห็นแล้วอยากหัวโล
เออ เออเออเออ
ไป
โอซีเย็นโนโนเห็นแล้วอยากหัวโล
ไป ไป
โอ้พอคนรูปหล่อ
มา
รอรอรอ
เออลืมหมดสิบลืมหมดสิ
เริ่มหลุดซิปลืมหลุดซิ
บ
ปเออ อ่ะแรกแรก
ลืมลืมลืม
ลืมลืมลืมหมดสิบ
ไป
ลืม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 หมดสิบ
ไป
ลืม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 หมดสิบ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 หมดส
เอิอโอ้
บโอ
ย
เขาจะว่าเราบ้าไหมเนี่ย
ทีหลังเรานัดกันก่อนนะลูกเราจะได้คิดท่าคิดอะไร
ใครคิดอย่างนั้น ใครคิดอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่ได้ทุกคนน่ารักมาก
น่ารักมาก
รู้สึกยังไงบ้างปกติเนี่ยคือเขาขายสวยแล้ววันนี้เรามาทำอะไรสนุกสนานตลกตลก
ปกติหนูเป็นคนเรียบร้อยมากเลยค่ะคนเรียบร้อยหนูไม่ไม่เต้นเลยหนูไม่เต้นเลยเพราะว่าหนูเป็นคนเรียบร้อยมากนี่ตอนเรียนมหาลัยเป็นดาวมหาลัยเลย
เฮ้ย เป็นดาวเลยเหรออ่ะตอบคำถาม เอฟ ซี หน่อยทำไมต้องถือพวงมาลัยดาวเรือง เดี๋ยว
อันนี้คือ
เคลียร์หน่อยทำไม
เคลียร์ก่อนว่าตอนนั้นอะ
เดี๋ยวทำไมเสื้อต้องมีพวงมาลัยดาวเรืองด้วย
อันนั้นน่าจะประมาณหกปีที่แล้วหรือเปล่ารูปนี้
ใครเอาไป
ใครทำไมใครอย่างนั้น
ใครเอาไป
เนี่ยรูปเนี้ยคือตอนนั้นเป็นวันที่ สิบแปด มกราคมค่ะเป็นวันที่เรารำบวงสรวงกรมหลวงประจักษ์ที่จังหวัดอุดรธานี
อ่
เอ
เป็น
า
อ
กิจกรรมที่ชาวอุดรเราเขาจะทำกันทุกๆปีนะคะ
นี
เยอ่ะ
เป็นสิบแปดค่ะ
เอายังไงวันนี้เรามาขอบคุณ
โอเคแล้วเนาะ
เออโอเคเนาะโอเคไหม
อ่ะโอเคเราไหม
ใช่
เฮ้ยเหรอโอเคแล้วเหรอ
แล้วหนูมาเต้นคือโอเคเลย
เออ
มีใครยังไม่สุดไหม
มีใครอะ
เอ๊ะเหลือใครอยู่ในนี้ที่เขายังไม่ออกมาเต้นไหมเนี่ยในเนี้ยในเนี้ย
แล้วได้ยินเสียงยังไง
มีอีกคนนึงนะแม่
ได้ไหม
ยังยังเหลืออยู่เสื้อเขียว
ได้ไหมเห็นไหม เสื้อเขียวเหรอมีคน
ในในในนี้จะ
มีคนเสื้อ
แดงแดงเนี่ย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 ชุดแดงแดงเนี่ยเขายังไม่มาออกกล้องเลยนะวันนั้น
เออ
คือเขาไปทำหน้ามา
แม่มาเร็ว
หน้าเขาอักเสบอยู่
มา
ใครอยากเห็นแม่เฟิร์นกดหนึ่งมาครับ
เออมารัวหนึ่งมาเลย
พ่อ หนูว่าสาทำหน้ามาหนูว่าหน้าอักเสบอยู่
เออ
เอาหน้าสวยๆมาโชว์เร็วแม่เร็ว
ต้องบอกว่า
โชว์แค่หน้านะ
โอ้คนหนึ่งมาเต็มเลย
อาโชว์แค่นั้นเอากดหนึ่งมาเอาหนึ่งแล้วเว้ย
โอ้ยหนึ่งรัวมาก คนหนึ่งรัวมาก
หนึ่งยิ่งกว่าอยากได้เสื้ออีกเนี่ยอยากเห็น
เออ
เออเอาตบมือ่
นี
ขอโทษทุกคนด้วยนะคะพอดีเฟิร์นไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะวันนี้
เอ้าลืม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 หมดซิป
เริ่มเริ่มโหลดสิอ่ะเริ่ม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 โหลดสิเริ่มเริ่มโหลดสิโหลดสิโหลดสิอ่ะเริ่ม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 โหลดสิ
ลืมลืมลืมหมดซิปหมดซิปหมด
โอ๊ย
จะให้เต้นกูไปแล้ว
ขอบคุณค่ะก็ได้แม่เฟิร์น ขอบคุณค่ะ
โอ้
อ้าว
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วขอบคุณค่ะแล้วก็
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ละอย่างไม่มีอะไรง่ายเลย
ใช่แล้ววันนี้ต้องบอกว่าแบบคืออบอุ่นมากประทับใจมากที่เราเห็นภาพ
เออใช่ขอบคุณน้องๆด้วย
ครับ
โอเคเนาะวันนี้
ที่ฝนตก
เอออยากอยากอยากให้คุณเฟิร์นพูดนิดนึงเห็นว่าแบบตั้งใจมาคือขึ้นเครื่องมาแล้วก็เดินทางมาจะต้องจริงๆต้องต่อรถไปที่ศรีสะเกษ
อ่า
ใช่
ชั่วโมงกว่า
ใช่
จริงๆอ่ะพวกเราตั้งใจมาดูคอนเสิร์ต
วันนี้ตั้งใจมา
เออ
ของพ่อ กับน้องนุ่นนะคะเพราะว่า คือขนกันมาเลยเพื่อที่จะมาดูคอนเสิร์ตนี้เตรียมพวงมาลัยมาเยอะด้วย
ใช่
ของตอนนี้ก็ได้นะไม่เป็นไรนะ ผมอิงกับดำดงกับพ่อโจก็รอรับอยู่นะ
แปลกใช่ไหมพ่อไม่ติดใช่ไหมไม่ติด
ไม่อุ๋งอิงกับดำดงรู้อยู่แล้วว่าเฟิร์นอะของตลอด
อ่
ใช่
เออไปคล้องให้พ่อหลังเวทีก็มี
า อ่
ใช่
อันที่สำคัญให้เรารอดใต้
า
อะไรนะเวทีก็รอดมาแล้ว
ใต้เวที แม่เปิดทุ่มทุน
ใช่
โอ
มากลอ้ดใต้เวที
ใช่
เพราะว่าวันนี้แม่เฟิร์นเวทีไม่สามารถไปคลองได้เขาจะมาคลองตรงนี้ไง
มีนะน่ะ งั้นก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนแล้วก็
ทุกการ support เนาะ
ใช่แล้วก็เสียใจที่ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตเสียใจเหมือนกัน
อืม
นี่ก็เตรียมตัวกันมาเตรียมม้วนเสือเลยข้างหน้า
เอาไว้โอกาสหน้า จริงเหรอพี่อเล็ก
จริง
จริงนี่พวกหนูซ้อมตีลังกาม้วนเสือเลยนะ
ม้วนเสื่อ จริง
งั้นรอบหน้าพี่เมรีต้องมาด้วยละ
ที่กรุงเทพ
มา
จริง
ขนาดอิงฟ้ายังไปซ้อมหน้าเวทีเวทีสาวน้อยแล้วนะตอนนั้นสาวน้อยไปทำมิสแกนอ่ะ
เออ
อิงฟ้ายังไปม้วนศาสตร์หน้าเวทีเลยนะ
นี่เราก็ซ้อมมาแล้วเนาะ
จริง ซ้อมมาแล้ว
ติดติดติด
เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวรอแจ้งครับ
แล้วเราซ้อมแม้กระทั่งถ้าเสือจมน้ำเราจะหายใจแบบไหน
ซ้อมจริงจังมากเลยอะพี่เลย
คือแบบเราซ้อมจริงจังว่าถ้าน้ำท่วมเราก็ยังจะไป
เออใช่
เสียดายมาก
อันเนี้ยผมก็เชื่อว่าเป็นกำลังใจดีๆที่
ได้ ได้เลยค่ะหนูขอเป็นเป็นจารึกนะรูปของเราสองคนอะ
ที่คุณเฟิร์นมีให้เพราะนี่คือครอบครัวจริงๆ แล้วเราเรารู้สึกยังไงบ้างวันนี้เรามาเจอดำดงมาเจอครอบครัวอบอุ่นมาเจอทีมงานที่ support อย่างนี้พ่อโจรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจครับอบอุ่นเป็นอะไรที่น่ารักเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือขอบคุณแฟนๆที่ช่วย support เนาะครับทุกๆกำลังใจทุกๆโปรโมชั่น ทุกๆการสนับสนุนแหละครับขอบคุณสำหรับทุกค่าความรักก็แล้วกัน
ขอบคุณมากๆค่ะ
อันนี้คือเลือกของกลับบ้านแล้วเหรอช็อปแล้วเหรอ
เฮ้ยอ่ะอุ้งอิงอยากให้ขอบคุณหน่อยวันเนี้ยเจอทั้งพี่นุ่นพี่เฟิร์นและทุกคนมาอยู่รวมกันนะหมออิงมาอยู่ตรงนี้ด้วยเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อ
แล้ว
ก็คือจอง
หนู
พูดเลยลูก
เลย
พูดความรู้สึกเลย
หนูเบาหนูเบาอันนี้ดิ
บอกอีสานได้เลยเด้อ
ได้เลย
ได้ค่ะค่ะสำหรับหนูกะหนูกะขอขอบคุณแม่เฟิร์นแล้วก็บอสโจแล้วก็
หนูเข้ากล้องหน่อยไหมลูก กระเถิบไปติดไปติดพี่นุ่ยหน่อยเออ
พี่กังนำนะคะแล้วก็หนูกะหนูเป็นคนหนึ่งที่แบบมักพี่นุ่นอีหลีแต่ว่าหนูหนูไม่ได้เสแสร้งอะไรนะคือหนูหนูชอบจริงๆแล้วคือครอบครัวหนูก็ชอบดูพี่
แม่หน่อยชอบมาก
ใช่แล้วหนูจะพูดให้นะหนูจะพูดให้ฟังนะเวลาพี่เจออะไรหนูจะอยู่เคียงข้างพี่เสมอ
แม่น้องหญิงชอบมาก เออเป็นกำลังใจให้กัน
เป็นกำลังใจให้เสมอกำลังใจนะคะ
นี่แหละครับคือมิตรภาพและกำลังใจดีๆของศิลปิน
กอดกอดกอดโอ้ น่ารักมา
โอ้โหน่ารักมาก
ก
อ่ะนุ่นบ้างวันนี้ฟังความรู้สึกของน้องแล้ว
อ๋อค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่เฟิร์น ขอบคุณพ่อโจ แล้วก็ขอบคุณ
ครับ
กังนำนะคะก็เสียงไม่ค่อยมีเบาหน่อย <laughs> ก็เป็นเกียรติมากๆเลย แต่ว่าวันนี้เสียดาย แต่ยังไงรอบหน้ามีแน่นอนนะคะ ฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการสนับสนุนในวันนี้ด้วย แล้วก็ ขอบคุณน้อง ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจ เพราะว่า ในส่วนตัวหนูอะ ชอบฟังเสียงน้อง <laughs> ชอบเสียงน้องร้องเพลง แต่ว่าหนูจะไม่ค่อยได้ดูหมอลำเป็นเป็นเรื่องเป็นราว นะคะ ยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณตรงนี้ ขอบคุณมากๆ
อืม อ่ะหนูบ้างตัวละครลึกลับที่มาท้ายสุดที่มาถือพวงมาลัยดาวเรือง
ตัวละครลับ
พูดถึงพวงมาลัยดาวเรืองบนเสื้อ
ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณแม่เฟิร์นขอบคุณพ่อโจด้วยนะคะ ที่ทำให้เราทุกคนมาเจอกันในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วพี่หมอนอิงเนี่ยก็ชอบตัวละครดำดงแล้วก็ชอบพี่นุ่นเนตรชนกด้วยไม่ว่าจะเล่นเป็นตัวไหนก็ชอบนะคะ เขาเล่นได้น่ารักมาก ทุกทุกบทบาทเขาเข้าแบบถึงบทบาทมาก แล้วก็แม่หน่อยยังรอวันที่จะได้เจอพี่นุ่นอยู่นะ
เฮ้
โอกาสหน้านะคะ
ย
ต้องเห็นพี่นุ่นใส่ชุดลำเพลินนะคะทุกคนรอรับด้วยนะ
เฮ้ ย
อุตส่าห์ว่าจะไม่พูดนะ
เฮ้ย
อ้าวอุตส่าห์ว่าจะได้เห็นบนเวที
ตัวละครลึกลับ
ใช่ฉะนั้นคือเดี๋ยววันไหนนะครับวันไหนที่นุ่นจะไปปรากฏตัวบนเวทีสาวน้อยแพงปะทะกับองค์หญิง พี่น้องจะได้เห็นนุ่นเนตรชนก นะครับใส่ชุดลำเพลินบนเวทีสาวน้อยแพงครับ
เย้ ต้องมีโมเมนต์นั้นอย่างแน่นอน
ไปม้วนเสือต่อ
เอาล่ะครับ ต้องไปม้วนเสื่อต่อนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้มีโอกาสในการจะสวมเสื้อแบบนี้เห็นไหมครอบครัวทุกคนดูดิวันหนึ่งคุณมาเจอเราแล้วสมมุติว่าเกิดการ meeting แล้วมาใส่ทีมเดียวกันนะครับมีอุ้งอิงมีนุ่นมีพ่อโจนะครับมีหมอนอิงและมีทุกคนที่อยู่ในวงนะครับมันเป็นบรรยากาศครอบครัวและความอบอุ่นและก็ยินดีด้วยกับคนที่ได้มีโอกาสในการสวมใส่แน่นอนและก็แสดงความยินดีกับหลายๆคนที่ได้กระบอกน้ำอย่างที่ย้ำไปขอบคุณจากใจเลยนะครับฮอตขึ้นมาเก้าเก้าเก้าเลยอะไรนะ
แต่บางคนที่ยังไม่ มันมียังบางคนยังไม่ออยืนยันออเดอร์
ทุกคน
รีบ
รีบเลยเพราะว่าถ้าพลาดการยืนยันออเดอร์ไม่ได้นะ อ่ะอยากให้ทุกคนอ่ะสุดท้ายอยากให้แบบทุกคนยืนยันอยากให้จะช่วยกันให้ เอฟ ซี ยืนยันตอนนี้สุดท้ายแล้วอ่ะพ่อโจก่อนเร็วๆ
ครับฝากคนไหนที่นะครับสนับสนุนเราแล้วบางคนก็จะลืมเนาะบางคนลืมหรือบางคนแบบ
อืม
ยังขาดตัวบกพร่องอะไรก็อย่าลืมนะครับ confirm order นะครับนี่ตามโปรโมชั่นเลยไม่ว่าจะเป็นสามห่อหรือหกห่อเนาะ
ใช่ครับ
นะครับขอบคุณมากมายครับ
ได้เลยนะครับเอาน้องอิงหน่อยเร็ว
ค่ะสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลาบ่ทันได้ยืนยันเด้อจ้าก็ฟ้าวกดยืนยันเด้อจ้า เย้
ยืนยันด้วยนะคะยืนยันออเดอร์กันด้วยนะคะ
น้องนุ่น อ่ะหมอนอิงขอแบบเสียงนางเอกยืนยันแบบเสียงนางเอกบอกให้เขายืนยันด้วยแบบเสียงนางเอก
ยืนยืนยันได้ค่ะ แต่ว่าเสียงนางเอกมันทำยังไงคะ
หวานหวาน
มันหวานค่ะกะขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องอิงแล้วก็พี่นุ่นเนชนกทุกคนเลยเด้อค่ะซอยกันกดตะกร้าแล้วก็ยืนยันออเดอร์ confirm เช็คชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็โอนเงินแล้วก็รอรับของได้เลยนะคะ
น่ารักมากใครยืนยันแล้วบอกยืนยันแล้วทุกคนต้องช่วยกันยืนยันนะครับเพราะอย่างที่บอกในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับสามห่อแบบนี้ปกติเนี่ยราคา หนึ่งพัน ต้องย้ำเลยนะโปรโมชั่นแบบนี้ หนึ่งพัน แล้วก็ได้รับกระบอกแบบนี้นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันทุกคนดูดิอบอุ่นมากๆเวลาที่ทุกคนวันนี้มันจะเป็นภาพแห่งความทรงจำไม่ใช่แค่ในไลฟ์สดแต่จะเป็นกระบอกน้ำนี้คุณจะวางที่บ้านวางที่ห้องทำงานหรือวางที่ห้องนอนครั้งหนึ่งคุณเคยดูไลฟ์สดนี้และเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราดังนั้นใครยืนยันเท่านั้นถึงจะได้ไปย้ำเฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับกับห้าคนนี้ห้าคนแห่งความรักนะครับใครยืนยันแล้วเม้นยืนยันหน่อยย้ำอีกครั้งถ้าไม่ยืนยันไม่ได้นะทุกคนดูดิมันน่ารักขนาดนี้เนี่ยทุกคนเสียดายมากอ่ะขอย้ำนะครับตอนนี้ช่วงเวลาที่อยากให้ทุกคนได้ยืนยันกันนะครับมา แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนจากใจหวังว่าเราจะมีแมตช์แบบนี้กันอีก แมตช์แห่งความสุขแมตช์ที่จะตื่นเต้น
ดิว
แมตช์ที่เราจะมา
ใครมาด้วย
เออ
แบบที่จะมาสร้างปราสาทแบบนี้อ่ะ
ว่าให้
ใช
คุย
ให้ปิดท้ายด้วยเมียเช่า
่
อ่ะขอปิดท้ายอ่ะปิดท้าย
เมียเช่า
เออฉันชอบเพลงนี้
จริงๆแล้ว เพลงเมียเช่าเพื่อมอบให้กับคนที่รักเราทุกคน
หาย
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเด้อจ้า
ได้ครับ
โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรัก หอบใจหนักที่พี่เข้ามา มาควงนางนองพร้อมกับเงินตราแม่นว่าจักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน
ปั๊บปั๊บ
การศึกษาน้องนี้ก็ตามต้อย ทางเลือกก็น้อยมากมีด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจ จากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร
ปั๊บปั๊บ
เสียงคนลือกระแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันมา ไป
ปั๊บปั๊บ
หันมาฟังตัวฉันสิมาเราที่ฉันเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังใด พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่
เย้ ขอบคุณทุกคนนะแล้วเดี๋ยวได้มีโอกาสในการเจอกันใหม่ขอบคุณสำหรับกำลังใจ อย่าลืมกดยืนยันอยากให้จริงๆ ทุกคนช่วงสุดท้ายนี้กดยืนยันแล้วก็ต้องขอบคุณเดี๋ยวเราอาจจะมีกิจกรรมสนุกสนานนะครับขอบคุณนะครับสำหรับกูต้าเน็ก แล้วก็ขอบคุณกำนำคลินิกด้วยที่วันนี้ได้ทำให้เรามีสถานที่อบอุ่นแบบนี้เออที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี
หมดละ
อย่าลืมแวะเวียนมาเจอกับทีมงานทุกคนวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บบ๊ายบาย